การปฏิบัติภารกิจหัวใจติดปีกในครั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีของเราท่านก็รับหน้าที่เป็นนักบินอาสาสภากาชาดไทยซึ่งท่านทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันแล้วล่ะครับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแต่ว่าการปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเลยในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในการปฏิบัติภารกิจหัวใจติดปีกหลังจากที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วครับและสำหรับอวัยวะที่บริจาคในครั้งนี้เป็นของผู้เสียชีวิตเพศชายอายุ สิบเก้า ปีเป็นชาวอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุและมีภาวะสมองตายซึ่งอวัยวะที่บริจาคนั้นก็ประกอบไปด้วยหัวใจหนึ่งดวงตับหนึ่งอันไตสองข้างดวงตาสองข้างและตับอ่อนซึ่งนับเป็นผู้บริจาคอวัยวะรายที่ ยี่สิบ ของจังหวัดเลยและเป็นรายที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ของประเทศไทยเป็นภารกิจที่สุดยอดไปเลยสำหรับนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยครับ